ร่อนเร่พระเนจรหารักแค้จากขอบฟ้าตอนที่24เจ้าคนหน้าผีโจจูช,ช,ชูไม่สนใจสิ่งใดทั้งนั้นอย่าว่าแต่ตีจนหัวคลายเป็นหัวสลัขเลยต่อให้ดีจุดกลายเป็นหัวหมูก็ไม่ตรากรงการอะไรของเขา ตอนนี้สิ่งเดียวที่เขาอยากกระทำก็คือไปหอสุราเติมกาสุราที่ดื่มจนว่างเปล่าให้เต็มจากนั้นกดตัวนอนหลับจนฟ้ามืดสลัดเรื่องเด็กแดงผ่าเขาอะไรออสลัดเรื่องเด็กแดงผ่าเขาช่วยนางพญางูขาวที่มีอยู่เต็มหัวตนเองอ,ออกให้เกลี้ยงเขาจึงใช้ทักษะ สลัดเฉาวไวหนิงออกอย่างนุ่มนวลพางอธิบายว่าพวกเราส่งเด็กคนนี้กลับที่บ้านจอมยุทธเจ้าก่อนดีกว่าเฉาวไวเหนิงตบศตตีษะตนเองทีหนึ่งแล้วบอกขอรับขอรับลืมเรื่องนี้ไปเสียได้เขาหันไปมองจ้างเฉิงหลิงใบหน้าที่ปิดบังอารมณ์ไม่ค่อยได้ปรากฏสีหน้าสงสารที่ดูแปลกประหลาดเล็กน้อยเขาถอนใจตกหลจ้างเฉิงหลิงพรางบอกอายุยังน้อยอยู่เลยลำบากเจ้าแล้ว ต่อไปต้องระมัดระวังขึ้นมากละขึ้นต้องระมัดระวังมากขึ้นละจางเฉิงหลิงไม่ไดส้สนมกับอีกฝ่ายทาท่าทางสับสนงงงานเวินเพ้าอสิงพันได้สติสอบตาถามว่าทําทไมหรือคนพวกนั้นยังเคราะกันเรื่องเก็ดหลีหลีอยู่อีกหรือหรือพวกเขาสงสัยว่าสกุลจาง เขากวาดสายตามองจางเฉิงหนิงแป๊บหนึ่งเสียงพูดชน,นะไปทันขวัญชาววิ่งเองก็ไม่ได้เห็นพวกเขาเป็นคนนอกจึงอธิบายไม่ยั้งปากเวลาเช่นนั้นพวกท่านยังเที่ยวออกไปไหนตอนไหนอีกเมื่อวานนี้คึกคักเป็นที่สุดหลังจากที่เฟิงเสือวเฟิงผู้นั้นพูดถึงเกติ้หลีสามคำที่นั่นก็โอลมมนกันใหญ่จนยุกลกาวกับชื่มมู่ใต้ซือต้องช่วยกันสองคนถึงจะควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ คนจำนวนไม่น้อยมีใจคิดเป็นอื่นอี้ชิ่วเฟิงเจ้าสนับหวาซานลุกขึ้นเป็นคนแรกเอ่ยถามจำนุนเจ้าว,ว่าได้หุ่เกตลิดด้วหลี่ของสกุลจางชิ้นนั้นไปหรือไม่เพราะเหตุนี้ถึงทําให้ลูกชายของเขาต้องตายอย่างอนาถใช่หรือไม่ชาววัหญิงใช้ความคิดเพลงน้ำเสียงเรียบเรื่อรากับท่องหนังสือความมีปานอี้ชิ่วเฟิงร้องไห้ขี้มุกโงมเหมือนตั้งใจมาร้องไห้คราควรที่ต้องถึงโดยเฉพาะจนจะเสียสติอยู่รํำรอด สนักเอิอเหมยสนักกงทงสนักสางสารที่ปกติสนิทสนมคันดีกับสุนักว่าสารคราวนี้จึงยืนอยู่ฝั่งอี่เฉียวเฟิงทั้งหมดดึงดันให้เครือหาสุกุนเจ้าอธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้นมีน่นำซามพวกเฟิงเสียวเฟิงก็ปุกป,ปั่นความวุ่นวายส่งเสียงอึเรื่จอแจเลาะกันไปเลือก สุดท้ายแลกหมัดแลกเท้ากันขึ้นมาทั้งยังมีคนต้องการให้จอมยุทธเเ่าอธิบายด้วยว่าเหตุใดคนจากภูเขาผีจิงกลับเข้ามาในยุทธภพอย่างกระทานหันอีกและเกศหลิวหลีมันคือสิ่งใดกันแน่เบนก็สิ่งได้เจอจูซูต่างมองชาวเวนิงอย่างสนอกสนใจคิดในใจว่าเหตุใดไม่เจอกันแค่วันเดียวเจ้าเท่มี่ถึงได้กลายเป็นคนที่พูดคล่องเหมือนล่องน้ําไปเสียได้ชาวเวนิงก็แอมทีหนึ่งกราบต่อ เรื่องพวกนี้อาจารย์อาของข้าเป็นคนบอกรายละเอียดนั้นเป็นอย่างไรอันที่จริงแล้วเมื่อวานเสียงอีอะมาเทิงยิ่งนะักข้าเองก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกมิแน่เล่าถึงได้ฟังคล้ายกับท่องหนังสือโจตุสูหันไปถามฉังจางเฉิงหลิงเจ้าหนูเจ้ารู้อะไรมาบ้างใช่หรือไม่ไม่ฉะนั้นเหตุใดห้องเจ้าถึงเผาในคานั้นต่อมาก็ามีคนจ้างวานให้แมงป่องพิสมาเล่นง,งานเจ้าอีก จางเฉิงเหลิงมองเขาได้ท่าทางเลื่อนลอยใสยหน้างุนงงเจ้าจูซู่กรอกตาใส่ท้องฟ้าทนเห็นท่าทางทึ่งทื่อของเจ้าหนูนี้ไม่ได้จริงๆว่าแล้วก็เลิกสนใจเขาเอ่ยกับเฉาวเว่ยงว่าเช่นนั้นก็รุคนพี่เฉาส่งเขากลับไปที่บ้านสมยุทธเจ้าด้วยขอบคุณมากพูดจบก็หมุนตัวเดินจากไปเห็นชัดว่าไม่ได้ใส่ใจจะประชมความคึกคักของผู้กล้าแห่งใต้ล่าที่จุมนุมจนเละเป็นโจกนั่นเลยสักนิด จางเฉิงหลิงเม้มปากมองปลังเขาไม่ปูดใช่จาทันในนั้นเขาก็รู้สึกว่ามีมือข้างหนึ่งวางอยู่บนหัวว่าเงินหน้าขึ้นมาก็เห็นเวิ้นคือสิงยิ้งไม่เขาพอดีจึงได้แต่อึ้อึ้งผู้อาวุโสเวิ้นคือสิงถามเจ้ารู้หรือไม่ว่าเหตุใดเขาถึงวางมาากับคนอื่นแต่กับเจ้าถึงทำท่าลำพานเช่นนี้จางเฉิงหลิงค้มหน้าตอบเสียงเบาๆเพราะข้างโอเนไปประมัง เวินแคสิงยิ้มบอกเจ้าแค่งโง่ธรรมดาไม่ถึง,งขั้นโง่เกินไปการที่เขาไม่คุยรีบเปลยสร้างมามากพูดอีหมายความว่าเขายินดีที่จะส,จสนุนกับเจ้าแกจะเอ่ยออกมาก็อะไรอยู่ค้าว่าเขาคงเกินไม่ปิดแน่จางเฉิงหลิงตะลึงงานจริงหรือขอรับเวินแคสิงมองเป็นหลังเจอจูซูขณะหยตายิ้มเอ่ยอย่างไม่อินังขังกอบว่าผู้ให้กำเกนิดเขาก็คือบิดามารดา ผู้ที่รู้จักเขาก็คือตัวเขาเองในโลกนี้คนที่รู้ใจเขาเกรงว่าคงมีค่าเพียงผู้เดียวค่าย่อมไม่หลอกเจ้าแน่นอนอาการบาดเจ็บภายในของคนผู้นั้นการแปลงโฉมของคนผู้นั้นความเคยชินในการแอบ,บซ่อนล่องรอยของตนเองนิยามปกติด้วยเจตนาและไม่เจตนาวรทธ์เช่นนั้นรวมไปถึงท่าทางประเภทรู้เรื่องเก่าก่อนในยุทธภพอย่างคุ้นเคยดีนอกจากเทียนซวงแล้ว เขาก็คิดไม่ออกว่าจะมีคำอธิบายอื่นใดอีกแต่หากเป็นเทียนสวงจริงเขารลอดพ้นจากการลงทันจากตะปูเจตวันสามศาสตร์ที่ขนาดผีเห็นผียังกลุมมาได้อย่างไรกันเว้ยเครสิงคิดแล้วคิดอีกคิดมาหลายวันก็ยังไม่เข้าใจ ทันใดน,นั้นก็พลันกระจางแจ้งในเหตุผลข้อหนึ่งประเด็นสำคัญไม่ใช่ว่าคนพวกนั้นรอดพ้นจากตะปูเจดวันสามศาสมาได้อย่างไรแต่เป็นเพราะเขารู้ว่าจะรอดพ้นจากตะปูเจดวันสามศาส์ได้อย่างไรต่างหากเกรงว่าตนคงได้ติดตามผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเข้าแนวจริงจจางเฉิงหลิงยังไม่ทันเข้าใจความหมายที่ลึกซึ้งของประโยคนี้ก็ได้ยินเบอร์ชาวเว่ยหนิงที่ไม่รู้ ความจริงเอ่ยขึ้นอย่างน่าเสียดายอย่างเสียดายเมื่ข้าจะรู้สึกมาตลอดว่าท่านทั้งสองเป็นบุรุษการทํเช่นนี้ออกจะแปลกเลือไปสักหน่อยแต่วันนี้ดูเหมือนว่าชีวิตหนึ่งของคนเราหากมีคนรู้ใจอยู่ข้างๆพูดคุยกันแค่ไม่กี่คําก็เข้าใจความหมายลึกซึ้งย่อมเป็นสุขใจไม่แพ้กิ่งทองใบหยกจะเป็นชายหรือหญิงนั้นเกี่ยวข้องอันใดกันพูดจดก็สายหน้าพึมพำมอย่างกระหิมยิ้มย่องมีคนกล่าวไว้ว่าถามถ่ายทั่วโลกลา อันว่าความรักเป็นฉันใดจะมอบให้กับกันด้วยชีวิตบอดดอกทอ้อแม้ลึกพันฉือก็มีเท่านี่เท่าสิ่งใดเขาก็พูดตอบไม่ออกรู้สึกว่าประโยคนั้นติดอยู่ที่ริมฝีปากหากคิดอย่างไรก็คิดไม่ออกพานให้รู้สึกกระอักกระอ่วนยิ่งนะยังพูดตะกุกตะกักต่อไปสุดท้ายยังออกความเห็นด้วยว่าบทกวีที่ท่านผู้ตู้ฟู่เขียนแม้จะคุมเกลือและเข้าใจยากไปสักหน่อย แต่บทกวีที่ประณีตไพราะเช่นนี้ยังมีความหมายลึกซึ้งอยู่ดีม,มีคนกล่าวไว้ว่าถามถ่ายทั่วโลกล่าอันว่าความรักเป็นฉันใดจึงมอบให้แก่กันด้วยชีวิตเนี่ยเป็นคําพูดของล ok ีมุกโชตัวละครหนึ่งตัวจากเรื่องลิม ok ุกโชภาคสองเนาะเมืม่อก่อนยกสองเยอะก,ก้อยเซี่ยวหนึ่ง จางเฉิงหลิงและเวินเคอสิงมองเขาด้วยสีหน้าแปลกประหลาดนานครู่ใหญ่เวินเคอสิงถึงได้เอ่ยขึ้นสิทธิเอกสำนักชิงเฟิงเก่งกาสามารถทั้งบุญและบูโดยแท้เรื่มใสเรื่มใสเช้าวินิงหนังหน้าบางพอทุกคนชมเช่นนั้นเลยค่อนข้างจะขัดเขินแม้แต่ยิ้มเกอ้อและกล่าวไม่เลยไม่เลยอาจารย์ท่านกล่าวไปว่า พวกเราเป็นชาวยทดเรียนหนังสือไปก็ไร้ประโยชน์อีกทั้งไม่หวังให้ใครไปสอบฉองหวนอ่านหนังสือออกแค่ไม่กี่ตัวไม่ใช่ตาคนตาบอดก็พอแล้วฝึกยุทธให้เก่งต่างหากถึงจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องข้าก็แค่อ,อ่านบทประพันธ์มาเพียงสองวันเข้าใจอย่างผิวเผินเท่านั้นเบิ้ลเครสิงรู้สึกว่าประโยคที่ว่าเข้าใจอย่างผิวเผินช่างเลิศดล้ำเหลือขนานับทั้งสองคนส่งจางเฉิงหลิงกลับไปเจ้าจิงร้อนใจเจียนครั่ง ดึงเด็กหนุ่มมาถามไถส่สุรพัฒ์เว้นเครืสิงคอยสังเกตอย่างเงียบๆรู้สึกว่าถ้าแกอย่างเจ้าจิ้งผู้นี้แม้ถึงถึงแม้จะเป็นคนเจ้าเล่ห์แต่กับลูกของสหายเก่าก็ใช่ว่าจะไม่สนใจอย,ยดีจึงหมุนตัวตั้งท่าจะจากไปอย่างเงียบเชียบแต่ว่าเพิ่งจะหมุนตัวก็พันรู้สึกถึงสายตาของใครบางคนจับย่องตนอยู่เว้นเครืสิงชะงักฝีเท้าและหันไปมองชอ่วงทิพตาที่ท่านผู้นั้นสบตากับเขาอีกฝ่ายก็ส่งสายตาหน้ากลัวมาให้ หมือนสุนัขบ้าที่อยากกระโจนเข้ามาเวิ่นกกเสียงเห็นเฉาวเวนหนิงกำลังคุยกับคนผู้นั้นได้ท่าทางเคารพน,นอกน้อมกขเดาได้ว่าฝ่ายนั้นคงจะเป็นอาจารย์อาของเฉาวเวินหนิงไม่ว่าโม่ไหวคงตาแก่หัวแข็งจากสำนักกระบีชิงเฟิงที่ไม่ได้ความจนเรื่องชื่อคนนั้นเป็นแน่โม่ไหวคงฟังเฉาวเว่ยหนิงพูดไปเรื่อย พลางมองตามที่เขาชี้มาหาทางเวิ้นเกอสิงคาแรกก็รู้สึกว่าคนคนนี้ค่อนข้างคุ้นตาไม่นานดวงตาที่ลุ่มลึกเยือกเย็นคุ่นนั้นก็ทําให้เขาขนลุกขึ้นมาเล็กน้อยแต่ไม่ว่าจะนึกอย่างไรก็นึกไม่ออกชูขณะที่ประหลัดใจยอยู่นั่นเองก็เห็นเวิ้นเกอสิงยักยิ้มมุมปากให้เขาพอดีหูฟัง ชาวเว่ยหนิงคร่ำควรที่คบห,หาลึกซึ้งกับชายอีกคนจึงแค่นเสียงโดยไม่รู้ตัวในใจมันเกิดความรู้สึกว่าคนแซวันผู้นี้ตั้งแต่ศิษจ,จดเท้าก็ไม่มีตรงไหนที่เหมือนคนดีไม่เหมือนคนดีจึงหันไปเอ็ดชาวเว่ยหนิงว่าเจ้ายังพูดไม่จบอีกหรือชาวเว่ยหนิงพูดได้ครึ่งเดียวก็รีบกืนคำพูดลงไปทันทีหุบปากตามคำสั่ง อยากแะเย็บนิมฝีปากเสียให้รู้แล้วรู้รอดพบค่ำของวันนี้โจจูซูเพิ่งดื่มกินอิ่มหนำขณะที่พิงราววันไดหอสุราห้างจิบสุราที่สั่งมาใหม่ๆจูจูก็เห็นคนผู้หนึ่งเดินเข้ามาเอ่ยบางอย่างกับสองสามคนที่นั่งอยู่โต๊ะด้านข้างคนเหล่านั้นรีบคิดเงินและออกไปทันทีเจ้จูจูเลิกเปลือกตาพบว่าคนในหอสุราหายไปครึ่งหนึ่งในพริบตาเขาจึงดึงเด็กหนุ่มคนหนึ่งมาถามเกิดอะไรขึ้นหรือ เมื่อครูมีข่าวว่าคฤรหาสกุลเกาจับผีร้ายจากหุบเ่าพูดผีได้กำลังจะเอามาประจานต่อหน้าท่านกำนันโจจูชูขมวดคิ้วเล็กน้อยเกาโฉงจับผีร้ายจากเขาไข่เขียวได้หนึ่งตัวหรือตอนนี้เขาไม่สงสัยแล้วว่าเหล่าผีร้ายกลับมาเยือนยุทธภพ,พเพราะตัวเขาเองก็เจอมาแล้วสองตัวแต่หุบเขาพูดผีต้องการจะกระทำสิ่งใดกันแน่เหล่าผีร้ายก็คือคนชั่วช้าสามานที่ยากจะหาที่ยืนในโลกมนุษย์ ถึงได้เข้าไปสแสวงหาการคุ้มครองที่หุบเขาพูดผีแต่ดันวิ่งโร่มาอย่างที่แจ้งเช่นนี้แสดงว่าไม่กลัวแล้วหรืออย่างไรหรือนายเกรดหลิวหลีนั้นกับมีความลับสุดยอดซ่อนอยู่จนถึงขั้นที่ทําให้หุบเขาพูดผีทุ่มกําลังและถึงขั้นทําให้จอมยุทธเกาฉงปิดปากเงียบไม่แย้มกลายแม้แต่คาเดียวกระทั่งใช้ลูกไม้ที่ไม่ฉลาดเช่นนี้เหมืองเบนสายตาของผู้คนหรือชาจวชูว้คิดไปเดินไป ตอนที่ลงมาชั้นล่างกระดันชนกับผลผู้หนึ่งเข้าโดยไม่ทันระวังปากเขาเอกล่าวว่าขออภัยแต่พอเงนหน้าขึ้นก็เห็นว่าคนคนนั้นก็คือทาย,ยาทของผู้เชิงผู้ไม่กินข้าวสุกก็พระตาัดทัทธิเต่าเรียกเทพเซียนหรือผู้บำเพ็ญตะบะว่าไม่กินข้าวสุกอุป,ปมาหมายถึงคนที่อยู่เหนือโลกกีวิสัยนักบวชหล่หอ ในใจพันผุดความคิดออกไปเรื่องอื่นที่แท้เขาก็ต้องการกินข้าวเหมือนกันหรือนี่ทายาทองกูเชิงเอ่ยตอบว่าไม่เป็นไรจัดสาบเสื้อให้เรียบร้อยก่อนมองเขาและเอ่ยขึ้นข้าได้ยินน้องชายสำนักกระบี่จิงเฟิงเล่าท่านก็คือคนที่คุ้มครองทญญายาทสกุลจางไปที่ไท่หูใช่หรือไม่ท่านเคยเจอข้าแล้วข้ามีนามว่าเย่ไปอี เขาไม่ใช่พวกที่ชอบคุยโวโอวดเช่นเก่าชงโดยทั่วไปแล้วดำรงอยู่ในสถานะที่จะไม่เอ่ยปากขาดไม่ใช่ธุระของตนไร้ตัวตนโดยสมบูรณ์ไม่รู้เพราะเหตุใดคนผู้นี้ถึงให้ความร,รู้สึกขัดแย้งกันอันน่าประหลาดเจาชูชูชะนักไม่รู้ว่าคนผู้นี้มาชวนเขาคุยด้วยเหตุผลใดยึงตอบคําอีกฝ่ายอย่างรู้งานทว่าเย่ยไปอีหาได้สนใจไม่ เพียงแค่จ้องเขาด้วยสีหน้าเฉยเมยพักหนึ่งแล้วประโยคต่อมาก็ปุดขึ้นถ้าเห็นเจ้าหายใจติดขัดกิริยาท่าทางหนักๆเหมือนคนป่วยที่ใกล้ตายเพราะหมดหนทางรักษา,าเหตุใดคนใกล้ตายถึงมีสภาพจิตใจอย่างเจ้าได้แปลกพี่คนดีแท้เจ้าจิชูเงียบรู้สึกว่าพี่ชายท่านนี้คงอยู่ฉางหมิงชานนานเกินไปมันเป็นเพียงกับอาจารย์เขาจะไม่กินอายเสียนก็เลยพูดภาษาคนไม่ค่อยเป็น เยไปัอีคิดแล้วถามอีกเจ้ายังอยู่ได้นานอีกแค่ไหน3ปีหรือหรอสองปีเจยยูซูรู้สึกเพียงว่าสำหรับคําถามนี้เขาจะแปกหน้าก็ไม่ถูกจะสายหน้าก็ผิดย,ยิ้มแข็งๆตอบว่าพี่เย่สายตายดีเยี่ยมสมกับที่เย่ปอีรากมีตาข่ายกรองที่หูกรองก็พูดไร้สาระที่เขาคร้านจะฟังทิ้งไปทันทีไม่รอให้โจยยูซูพูดจบกับพูดเองต่อว่าเทวดามีนิมิตห้าประการไม่กล้าจะไปยุติ เจ็บปวดอย่างไม่อาจบรรยายด้วยคำพูดแต่เจ้ายังกระโดดโลดเต้นดื่มกินเที่ยวเล่นได้ขึ้นลูกใหม่มาแทนที่ขึ้นลูกเก่าเดยแท้ยุทธภพมีคนเช่นนี้เปลี่ยนคนตั้งแต่เมือ่อใดเขาพูดไปเรื่อยหมุนตัวจะไปโดยไม่สนใจเจอจูซูอีกฝ่ายนั้นเดินไปไกลแล้วแต่เหมือนเพิ่งนึกบางสิ่งได้จึงหันกลับมาบอกเขาหากเจ้ามีเวลาว่างจะเลี้ยงสุราข้าก็ได้ เสมือนว่าการเลี้ยงสุราก็คือการให้เกียรติอีกฝ่ายอย่างใหญ่หลวงเจอจูซสูงเงียบกริบเพราะตามคปนหมู่มากเป็นมงดูผีร้ายในตำนานที่กระหัสกุลเก่าแต่ความจริงแล้วก็ดูสิ่งใดไม่ออกเลยเห็นเพียงชายวัยกลางคนที่หน้าตาโชดชั่วผู้หนึ่งถูกมัดเชือกคล้องคอและปูกแขนไฝ่หลังไว้หลังจากนั้นพยุงไผ่หลังไว้จากนั้นพยุงมาตรงหน้าทุกคนให้ความรู้สึกแห่งการแห่ประจาน ร่างกายส่วนบนของผีร้ายตนนั้นเผลอเปล่าค้ายจุงใจเผยให้เห็นใบหน้าผีดุร้ายที่น่าสะพรึงกลัวซึ่งปรากฏบนผิวตรงช่วงเอวแสดงให้เห็นว่าคนผู้นี้เป็นของตัวจริงเสียงจริงขณะที่เจอจูซูศกตาคนผู้นี้อย่างใจลอยจู่ๆก็มีมือข้างหนึ่งาบางอังที่ไหลเขาอย่างไร้ซุ้มเสียงเมื่อเสียงโฟมาจากที่ใดก็สุดจะรู้อวดฟันขาวเต็มปากยิ้มประจบเขาพร้อมเอ่ยว่า ตามหาเจ้ามาทั้งวันไปที่ใดมาหรือเจ้าจูซูไม่ใส่ใจเพียงชี้คนที่ถูกมัดเชือกคล้องคอแขนแพร่หลังเจ้าว่าดนั่นตัวจริงหรือตัวปลอมหืมเวนกรสิงชำเรียงมองตามทิศทางที่นิ้วของอีฝ่ายชี้ไปบอกอย่างไม่ค่อยจะเห็นด้วยที่เอวสักลายผีร้ายแสดงให้เห็นว่านับจากนี้จะไม่สามารถตรากฏตัวในที่แจ้งได้อีกอยู่ดีๆผู้ใดจะสร้างตัวปลอมขึ้นมากันเล่า แต่อาจจะเป็นคนดวงซว,วยที่ไปลุ้งเกินผู้ใดเข้าได้ถูกใส่ร้ายป้ายสีโยนมาประจานที่นี่ก็ได้เขากล่าวอย่างลื่นไหลถ้าว่าเจอจูซูดันดูเรื่องบางอย่างมาพอดีเช่นว่าสีย้อมที่ใช้สักหน้าผีนั้นเป็นสีชนิดหนึ่งที่ได้มาจากการเอาไบเพื่อที่เรียกว่าหญ้าเมืองผีมาบดซึ่งหญ้าน,นี้มีเฉพาะในหุบเขาพูดผีเท่านั้นก็ใช่ว่าทุกคนที่เข้าไปในหุบเขาพูดผีแล้วจะกลายเป็นผีร้ายและรอดมา ได้ก็เหมือนกับไม่ใช่วิญญาณทุกคนที่สิ้นอายุไขแล้วจะไปเวียนว่ายตายเกิดอย่างพกภูมิทั้ง6หรือไม่ก็กลายเป็นผีร้ายดีไม่ดีอาจจะขวัญกระเจิงไปแล้วนั่นคือสถานที่แห่งความเดียวสมที่คนกินคนผีกินผีปลาใหญ่กินปลาเล็กเป็นกฎเพียงหนึ่งเดียวพอเข้าไปแล้วก็ต้องคอยระวังทุกคนต้องแข็งแร่งและพานอย่างไรเหยียบผลยิ่งกว่าทุกคนถึงจะมีสิทธิ์อยู่รอดและได้รับรอยสักเช่นนี้ เจ้าจูซูจ้องคนที่มาสักนั้นพรางคุณคิดเวลานี้ผู้คนกำลังฮึกเหิมคนจากสำนักว่าสารยืนขึ้นและออกมาบอกว่าจะเอาคนพวกนี้ไปเผาทั้งเป็นเจ้าจูซูหมุนตัวแหวกออกมาจากหงชนสาวเท้ายาวๆเดินออกไปด้านนอกจบตอนครับ